ราศีมีน ดูดวงรายเดือน นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนพฤษภาคมเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง 100% หรือไม่ถึง 20% นั้น ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาเกิด เดือน พ.ศ. และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู จึงจะรู้ว่าถูกต้องตรงจริง 100% ไหม ชาวราศีมีนเดือนนี้นั้นมีดาววินาศคือราหู ดาวพันธุบวกปัตตนิคือดาวพุธ พร้อมด้วยดาวมฤตยู ทั้งสามดวงนี้ทับกันสนิทองศาในเรือนการเงิน ประกอบกับมีคาดเคราะห์ใหญ่ประจำปี ยิ่งตอนเกิด ถ้าท่านมีดาวลอยอยู่ในเรือนการเงินด้วยแล้วล่ะก็ ปัญหาทางการเงินจะเกิดขึ้นชัดเจน มีเหตุให้ขัดแย้ง ขัดใจกับแฟน รถมีปัญหา มีอุบัติเหตุ มีเหตุให้วิวาทะกับคนในครอบครัว หรือได้ย้ายที่อยู่อาศัย ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ก็ต้องเสียเงินเสียทอง ใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ทั้งสิ้น ซ้ำเติมด้วยคาดเคราะห์ใหญ่ประจำปีอีกจุด ยิ่งตอนเกิด ถ้าท่านมีดาวลอยอยู่ในเรือนสุภะด้วยแล้วล่ะก็ การมีปัญหากับผู้ใหญ่ หัวหน้างาน เจ้าของกิจการ หรือผู้ใหญ่ทางบ้าน ก็จะเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจน ดูดวงการงาน ดาวการงานของชาวราศีมีน คือดาวพฤหัส โคจรเป็นเกษตรทั้งปี ทำให้การงานของท่านมั่นคง มีการขยับขยายงานเพิ่ม ปรับเปลี่ยนระบบงานใหม่ให้ก้าวหน้าขึ้นไปได้อีก กลุ่มดาวศุกร์สหัชชะ บวกมรณะ โคจรเป็นอุด การงานใดๆที่ทำร่วมกับเพื่อนฝูง ญาติมิตรชิดใกล้ ก็จะคล่องตัว มีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมดีมาก งานที่เกี่ยวข้องกับศาสนา งานเกี่ยวกับมรดกที่ดิน งานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ งานด้านสุขภาพ ความสวยความงาม งานเหล่านี้ของท่านจะก้าวหน้ามากไปทั้งเดือน ดูดวงการเงิน ดาวการเงินของชาวราศีมีนเดือนนี้นั้น คือดาวอังคาร โคจรไปเป็นอุดในเรือนวินาศ ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภผลเงินทองและความสำเร็จ โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวเอง แสดงว่าสภาพคล่องทางการเงินของท่านนั้นมั่นคงอยู่ มีรายได้เข้ามาทั้งทางตรงและช่องทางลับๆ เปิดเผยไม่ได้ หรือมีรายได้เข้ามาจากโลกออนไลน์ แต่ดาวอังคารส่งดาวราหูเจ้าเรือนวินาศไปเข้าเรือนการเงิน ต่อให้มีรายได้เข้ามาดี แต่ก็ไหลออกรั่วออกไปเป็นว่าเล่นเช่นกัน ดูดวงความรัก ดาวพฤหัส ดาวศุกร์กุมกันทับลัคนาเช่นนี้ จะทำให้ชาวราศีมีนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีอารมณ์ทางเพศสูง มีโอกาสเกิดรักลับๆ ความสัมพันธ์ลับๆ แล้วแฟนจับได้ ทะเลาะเบาะแว้งกัน จนถึงขั้นเลิกราหย่าร้างกันได้ ส่วนคนโสดนั้นท่านจะเนื้อหอมมาก มีคนเข้ามารักมาชอบในระหว่างการติดต่อเรื่องงาน หรือเกิดความรักในที่ทำงาน รวมถึงการมีคนต่างถิ่น ต่างจังหวัด หรือชาวต่างชาติ ต่างภาษา เข้ามารักมาชอบได้เช่นกันในเดือนนี้